หลายครั้งที่เจอปัญหา ยังพากันก้าวผ่านพ้นมีไอเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่าฮักให้สายแน่นเพิ่นจ้องดาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอ แล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ให้สายแน่น
มื่อนี้มาเมืองสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ อยู่บ้านตับเต่านะคะตำบลขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันที่เก้าค่ะ ว้าวหนาวคักมื้อนี้มาเมืองหนองอุ๋งอิ๋งนะคะบัตรเข้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะลดเหลือร้อยหนึ่งนะคะคนละร้อยไปกับพี่ออมค่ะอุ้ยหนาวบักคักเลย เลยเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ ไปเมืองกันเลยนะจ๊ะน้องหญิงมากหลายมวนไหลค่ะ
ชินละวินนำความหักละมีแต่คนคักคักยิ้มไว้คือเก่าเลิกเกิดบ่ดี
ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดี ชาติหน้ามีขอให้อายสมหวัง
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็น น้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนยืนเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เช้าจนสายบ่เห็นอ้ายมาบ้านพี่สิงน้องก็ย่างตามหาเที่ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจเด้อกันว่ายังเสแล้วก็แค่ก็รอหากบ่เห็นผ่านมาพออ้ายมารอให้น้ออยู่ข้างดิน
เข้าสู่ลำเรื่องค่ะน้องหญิงกลับก่อนนะคะหนาวบักคักเลยตอนนี้เที่ยงคืนแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดคลิปลงเรื่อยๆจ้า ไปละจ้า
ว่ารัก